ง่ายแบบนี้ เขาก็มาดูว่าประเทศไหนในภูมิภาคต่างๆเนี่ยมีทรัพยากรอะไร แร่ธาตุ นะครับพืชพันธุ์ธัญญาหารแม้แต่คน เขาก็เอาไปเป็นเรื่องราวที่สำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยอยู่สองเรื่อง นะครับ เป็นประเทศที่ อยู่ตรงกลางของ เรียกว่าอยู่ตรงกลางของแหล่ง แต่ในขณะเดียวกันความที่เราได้ดีใจ นะครับเรา สิ่งที่ประเทศเหล่านั้นเขาได้ นอกจากเขาเสียความเป็นเอกราชเขาก็เสียทรัพยากรเขาคือใช้ศาสนาคริสต์ คือมาเผยแผ่ศาสนาให้ คน ของประเทศนั้นเนี่ยนับถือศาสนาหน้าที่ไม่เคยพูดกัน เราก็ดีใจว่าเรานี่เป็นประเทศเดียวที่ไม่เคยเป็นอาณานิคม โดยพระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์เนี่ยวันนี้ หลายเท่า เพราะเราดูแล้วประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยเราคิดว่าเราสามารถทำได้คือเรา สร้างเมืองของเรา เราให้โอกาสของเราที่จะสู้กับ แต่ตอนนี้เราไปเที่ยวเมืองอื่นไปประเทศอื่นในรอบบ้านเราเนี่ยเรารู้เลยว่าการพัฒนาประเทศเรา สู้ใครไม่ได้ให้ลูกหลานตัวเองเนี่ยจะประกอบอาชีพอะไรมีอนาคตอะไรในอนาคต เมืองจีนมีคนเกือบ
ทั้งแถวเลยนะครับทั้งแถวเลยนะครับ กระเป๋าอุปกรณ์การเรียนนี้นะครับ เป็นได้รับสนับสนุนนะครับจากนายกเหล่ากาชาดของเรานะครับท่านวัศนีผิวผ่องนะครับ อีกภาพหนึ่งนะครับยกมือขึ้นครับ ค้างไว้นะครับค้างไว้
ครับ เรามองเห็นว่าในช่วงปิดเทอมเนี่ย
อะไร
เด็กอยุธยาเราเนี่ยไม่มีที่ที่จะ
ต้องแผ่ ที่มอบให้กับพวกเรา
ไปใช้ประโยชน์
ให้พวกเราตั้งใจ
ให้คุ้มค่ากับช่วงเวลาปิดเทอมซึ่ง
ให้ ในนั้น
เป็นเวลาถึง 2-3 เดือนเนี่ยนะครับ
สอง อาหาร
ครอบครัวบางครอบครัวก็ไม่มีความสามารถที่จะส่งลูกไป
ดื่มต่างๆและขนมที่
เรียนพิเศษ
พี่ๆนะครับทำให้
นะครับหรือว่าไปหาประสบการณ์ที่มันเป็นประโยชน์ได้
และความ เอามาให้เราทาน
ทางจังหวัดร่วมกับเหล่ากาชาด
นี้เสร็จแล้วเก็บเข้าที่
นะครับ ร่วมกับองค์กรการกุศลของ
ขยะทิ้งลงถัง
จังหวัดหลายหน่วยเนี่ย
ครับ
ก็จัดให้เด็กเยาวชนนะครับ
ทิ้งลงถัง ถ้าเห็นแม้แต่ชิ้น
มาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์โดยมาเรียน
เกลื่อนนะครับ
พิเศษที่จวนผู้ว่าการจังหวัด
เรา โทษ
ในโครงการบ้านหลังเลิกเรียนเนี่ย
ครับข้อที่
โดยเน้นในเรื่องของการ
เราอยู่ที่นี่เราต้องทำไม
เรียนภาษาที่สอง นะไม่ว่าจะเป็นอังกฤษจีนญี่ปุ่นหรือภาษายาวี
ต้องรักกัน
เพราะเรามองว่าโลกใน 3 ปี
ถึงแม้
5 ปีข้างหน้าเนี่ย
ที่ต่างโรงเรียน
เมื่อเราเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ย
มาจากประเทศ
สิ่งที่ลูกหลานเราหรือคน
ก็ตาม
อยุธยาเราต้องใช้อย่างมากเนี่ยคือภาษาที่สองที่สามารถจะสื่อสารกับคนที่เขามาเที่ยวเขามาทำมาหากิน
ก่อน
นะครับมาค้าขาย
เรียน
หรือว่ามา เจริญความสัมพันธ์กับเราในเรื่องต่างๆก็ตาม
รู้
เช่นศิลปวัฒนธรรมนะครับ